มาดูอีกหนึ่งเวทีกันบ้างนะคะ สสส ได้จัดเวทีฟื้นพลังชุมชนท้องถิ่น สู่การอภิวัตประเทศไทยค่ะ โดยมีแกนนำชุมชนนะคะ กว่า สองพัน คนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ยึดประโยชน์ส่วนรวม โปร่งใสตรวจสอบได้ด้วยค่ะ แกนนำเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่น ได้เป็นท้องถิ่นน่าอยู่นะคะ กว่า สองพัน แห่ง เข้าร่วมเวทีฟื้นพลังชุมชนท้องถิ่น สู่การอภิวัตประเทศไทยครั้งที่ ห้า ภายใต้แนวคิดพลังชุมชนท้องถิ่นปฏิรูปสังคม ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ซึ่งโอกาสนี้นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษ เรื่องคุณธรรมเมืองของแผ่นดิน โดยแนะแนวทางการสร้างองค์กรคุณธรรม ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วยองค์กรและชุมชนต้องตกลงร่วมกัน ว่าจะสร้างองค์กรของตนเองให้เป็นองค์กรคุณธรรม ระดมความคิดเพื่อค้นหาพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์กำหนดคุณธรรมหลักเพื่อลดหรือเลิกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ แปลงคุณธรรมหลักขององค์กรเป็นจริยปฏิบัติของทุกกลุ่ม คนในองค์กรและประเมินผลเมื่อครบหนึ่งปี ด้านนายประมวลสุธีวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช ร่วมบรรยายพิเศษเรื่องพลังของชุมชนท้องถิ่นในการต่อต้านคอร์รัปชันโดยระบุว่าประเทศไทยมีภาพพจน์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันสูงสุดในอาเซียน ดังนั้นคณะกรรมาธิการจึงมีแนวทางการทำงานเพื่อลดปัญหานี้ ด้วยการให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วม และมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านทุจริต ปลูกฝังให้คนมีคุณธรรม และจริยธรรมในทุกระดับ และดำเนินการปราบปรามด้วยการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพ โดยเชื่อว่าหากองค์กรชุมชนและพลเมืองร่วมมือกัน จะช่วยลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้สำหรับการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นโดยหลายหน่วยงาน เช่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ซึ่งนอกจากจะเน้นกระบวนการปฏิรูปปัญหาสังคมและนวัตกรรมแล้ว ยังเน้นเรื่องของการควบคุมยาสูบ โดยมุ่งหวังให้เกิดตำบลต้นแบบในการบังคับใช้กฎหมายบุหรี่ให้ได้ผล พร้อมชูแนวคิดการดื่มเหล้าเท่ากับเพิ่มพื้นที่อุบัติเหตุ และเร่งเพิ่มพื้นที่เมืองคุณธรรม